Hi Hello เด็กๆ คะ นักเรียนคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Teacher Ann ครูแอนสุดารัตน์นะคะ ในช่อง Cuter Teacher Ann ก็จะพาเด็กๆมาทบทวนอาการเจ็บป่วยนะคะว่าเรามีอาการเจ็บป่วยเนี่ย เราจะพูดว่ายังไงนะคะนักเรียนเราเรียนเรื่องนี้อยู่ในสาระที่หนึ่งนะคะ สาระที่สองแล้วก็สาระที่สามนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ ว่าอาการเจ็บป่วยนั้นเราจะพูดว่ายังไงนะคะ Illness illness I am sick I am sick A fever เป็นไข้ A fever เป็นไข้ Stomach ache อันนี้ปวดฟันนะคะ เราจะไม่พูด stomach ache เราจะพูดว่าไงคะ A toothache A toothache ปวดอะไรคะ ปวดฟันค่ะ A headache A headache เป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปวดหัวนั่นเอง A stomach ache A stomach ache อันนี้นักเรียนเป็นอะไรคะ ปวดท้องแน่ๆเลย A cough A cough อันนี้นักเรียนเป็นอะไรคะ เมื่อนักเรียนไอนะคะ นักเรียนก็จะพูดว่า I have a cough อันนี้คุณลุงปวดที่หู คุณลุงจะพูดว่า an earache an earache คราวนี้ดูสิคะ เพื่อนคนนี้เขาเป็นหวัดค่ะ A cold A cold คนนี้เขาเป็นอะไรคะ ดูที่คอค่ะ แดงมากเลย เจ็บคอนั่นเองค่ะ A sore throat A sore throat คนนี้เจ็บที่หลังค่ะ A backache A backache คนนี้ล่ะคะ ขาเจ็บมาเลย น่าสงสารมากค่ะ เขาเป็น a broken leg A broken leg คนนี้ล่ะคะ เจ็บแขนมาเลย น่าจะแขนหักกันเลยใช่ไหมคะ A broken arm A broken arm คนนี้ค่ะ วิงเวียนศีรษะแน่ๆเลย เราจะเรียกว่า a dizziness A dizziness มีตัว S อยู่ข้างหลัง ให้เกียรติตัว S ด้วยนะคะ ออกเสียงตัว S ให้ชัดเจน A dizziness คนนี้ล่ะคะ A vomit a vomit อาเจียนนั่นเองค่ะ คนนี้ค่ะ ดูตามตัวเขาค่ะ เป็นผื่นเต็มเลย เราจะเรียกว่า a chicken pox a chicken pox ไม่ได้กินเป็นตุ่มไก่อะไรนะคะ แต่เป็นผื่นค่ะ Try to answer my questions. เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆ รู้แล้วว่าอาการเจ็บป่วยเรียกว่ายังไงบ้าง คราวนี้มาลองเล่นเกมตอบคำถามกันดูนะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ คุณครูแนะนำให้รีกลับไปดูย้อนหลังได้ค่ะ What's a matter with her? What a matter with her? She has เลือกค่ะ เลือกค่ะ นักเรียนจะเลือกอะไรคะ A fever, a vomit, or a cough? นักเรียนเลือกหรือยังคะ ถ้านักเรียนเลือกแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เย้ เก่งมากค่ะ ใครตอบว่า she has a fever ถูกต้องนะคะ What's the matter with him? He has a cold, a toothache, or a cough. เลือกค่ะ คุณครูให้เวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 เลือกแล้วใช่ไหมคะ Good. He has a toothache. ปวดฟันนั่นเองค่ะ What the matter with him? He has a stomach ache, a backache, or a headache. เลือกหรือยังคะ He has a headache. ใครตอบถูกมั้งคะ ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ What's the matter with her? What's the matter with her? She has a stomach ache, a backache, or a headache. Very good. She has a stomach ache. ใครตอบถูกทุกข้อมั้งคะ ดูภาพนี้ค่ะ เพื่อนกำลังไออยู่ What's the matter with her? She has a fever, a vomit, or a cough. Good. She has a cough. What's the matter with him? He has an earache, a backache, or a headache. คุณลุงคนนี้เป็นอะไรนะ Good. He has an earache. What's the matter with him? He has a cold, a toothache, or a cough.
Good. He has a cold. What the matter with him? A cold, a sore throat, or a cough? ตอบอะไรดีคะ Good. He has a sore throat. What the matter with him? He has an earache, a backache, or a headache. ปวดที่หลังเรียกว่าอะไรดีคะ เขามีอาการอะไรคะ He has a backache. Good. What the matter with her? She has a broken leg, a broken arm, or a headache. ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ Good. She has a broken leg. What the matter with him? He has a broken leg, a broken arm, or a headache. ตอบอะไรดีคะ Yes, he has a broken arm. What the matter with him? He has a broken leg, a broken arm, or a dizziness. ตอบข้อไหนดีคะ Very good. A dizziness. วิงเวียนศีรษะค่ะ What the matter with him? He has a broken leg, a vomit, or a dizziness. อาเจียนแบบนี้ He has a vomit. Yes, very good. What the matter with him? He has a broken leg, a vomit, or a chicken pox. He has a chicken pox. Good. Try to answer my question. พยายามตอบคำถามคุณครูนะคะ ใครได้เต็มสิบบ้างเอ่ย หากนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังทำข้อไหน mistake ผิดพลาดอยู่ คุณครูแนะนำให้ดูอีกรอบหนึ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Goodbye.